สวัสดีครับมื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามารู้จักสมุนไพรพื้นบ้านครับ มารู้จักต้น เท้ายายม่อมครับ มาเบิ่งรู้เลยพี่น้องครับ เท้ายายม่อมครับ เป็นต้นสี ดำเนาะลายดำครับ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งโบคือกันครับ
อันนี้หัวบุกบ่แม่นเท้ายายม่อม
จ้า อันนี้
แต่มันอยู่ในตระกูลบุกคือกัน
จ้า เท้ายายม่อมครับต้นสีออกดำครับ หัวของเขาเป็น สมุนไพร แก้ไขครับเสมหะครับพี่น้องครับ ใส่หัวของเขาครับ หัวของเขานี่ยังเอาไปทำ แป้งขนมล้านนาครับพี่น้องครับใส่ล้านนา เมนูล้านนาแล้วก็เมนู กระเพาะป่าครับพี่น้องนิยมครับแต่หายากครับเพราะว่าแป้งจากหัวของเขา มีเนื้อละเอียดเป็นที่นิยมครับแต่มันหายากครับ แพงครับ ตำราอีสานครับใส่รากต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ไขเป็นยาขับเสมหะ เป็นยาแก้ ไส้เลื่อนครับ ในตำราไทยใส่หัวฝนกับน้ำมะนาวครับ เป็นยารักษาพิษแมลงสัตว์กัดต่อยครับเป็นยาถอนพิษครับ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมเนี่ยก็ยัง เอาไปโรยกับ ถุงเท้า กำจัดเชื้อราได้ดีครับพี่น้องครับ ต้นเท้ายายม่อมครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่คนอีสานรู้จักดีนะครับเนาะ หนวดคือหนวดแมวครับ บางคนก็ต้นหนวดเรียกต้นหนวดแมวนะครับเนาะ หมากมีหมากครับ เป็นต้นข้าวดำครับ บ่ขุดหรอกครับเพราะว่า <coughs> เขาสิสูญพันธุ์ครับ ครับ
อยู่ป่านี่ก็เหลือต้นเดียวเด้อพี่น้อง เบิ่งสังเกตเบิ่งลูกเขานี่
ต้นนี้แม่นนี่บ่เนี่ย
ลูกสวยๆบ่แม่นมันคือกันซื่อๆมันสิในตระกูลบุกบางคนก็เข้าใจว่าเป็นอีหลอกบ่แม่นเด้ออีหลอกสิเป็นแบบหนึ่งแต่นี่สิเป็นบุกคางคกอยู่ใกล้ๆกัน แป้งเท้ายายม่อมนี่ก็คือตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาด ต้นนี้น่าสิหัวใหญ่ส่ำกำปั้นพู้นแหละพี่น้อง เขาเอาไปขายต้นหัวหนึ่งนี่เกือบ100พู้นเดะนี่ เป็นร้อยๆเลยแหละถ้าได้หัวใหญ่แต่ต้นนี้ต้นใหญ่หัวน่าสิใหญ่เติบอยู่
ย่านเขาสูญพันธุ์ครับเพราะว่า หลายๆคนรู้จักเป็นยาสมุนไพรที่ดีนะครับเนาะ
เบิดป่าเหลือแค่ต้นเดียวป่านี่ ย่างหาเบิดป่าแล้วมีแค่ต้นเดียว
ต้นลายดำเด้อพี่น้องเด้อ ต้นของเขา
ลักษณะใบเบิ่ง ใบก็จะเป็นซี่ๆออกจั่งซี้เด้อ แล้วคนที่เข้าใจใส่บุอีหลอกเนี่ยมีบ่บุอีหลอกแถวนี้
อันนี้เด้บ่แม่นอีบุกหลอกบ่
เออนี่เด้บุอีหลอก แล้วคนสิมาสับสนกับบุอีหลอก
แต่ลายดำคือกันเนาะ
ลายดำคือกันแต่อันนี้มัน
แต่นี่ลายดำกว่า
สิเป็นเรียอันเป็นคลื่นเป็นเส้น
และก็แข็งกว่าด้วย
เป็นเส้นเลย
ลำต้นแข็งแรงกว่า
แต่เราบ่เห็นดอกก็ได้ถ้าเห็นดอกก็เนี่ยสังเกตเบิ่งดอกเป็นจั่งซี้เลยลำต้นดอก
ต้นนี้ก็ดำคือกันแต่บ่แม่น
แต่บ่แม่นอันนั้นบุก
เป็นยาสมุนไพรที่ ดีครับเป็นอยู่ในตำราของคนไทยเฮานะครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็พามารู้จัก ต้น เท้ายายม่อมครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ กดไลค์กดกระดิ่งให้หน่อยเด้อครับเด้อมื้อนี้สวัสดีครับ